อย่างไรเสียเราก็กลายเป็นทุลีไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิดเมธียาแสดงว่ามันเกิดการติดคิวกันใช่ไหมครับใช่ครับความจริงแล้วคุณดาวต้องเริ่มต้นฉากนี้จากด้านล่างและคุณขวัญหรือไทย เธอไม่ได้ไปเตรียมตัวกับนั้นหรอครับน่าจะเปน็นอุบัติเหตุก็ได้มั้งครับ <c oughs> ผมว่าบางทีคุณดาวเขาอาจจะ